สวัสดีนะครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับ วันนี้ผมจะไปสูบน้ำ เข้าแปลงนานะครับ พอดี จะเติมน้ำเข้าเครื่องสูบน้ำครับ แต่ซื้อน้ำมันมาแล้วมันเต็มถังเกินไปนะครับ ถ้ายกก็คงจะหกนะครับ ถ้ายกเติมนี้หกแน่ๆนะครับ เต็มเลยนะครับ น้ำมันอยู่ตรงนี้ ผมก็จะทำการ รีวิวนะครับ รีวิวของที่ ทำขึ้นมาแล้วนะครับ ก็คือ จะเรียกว่ากาลักน้ำก็ได้นะครับ นี่คือ เครื่องอเนกประสงค์นะครับ ดูดน้ำจาก ขวด ดูดน้ำมันจากถังนะครับ ดูดน้ำมันจากถังโดยที่ไม่ต้องใช้ปากดูดนะครับ มันเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ มาดูกันเลยครับ วิธีการทำของเขาจะทำยังไงนะครับ ได้ผลจริงไหม บางคนบอกว่า เอ๊ะ ทำ คลิปเพื่อ สร้างกระแสยอดวิวหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวจะ รีวิวให้ดูเลยนะครับว่า ขั้นตอนการทำเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ใช้ฝั่งที่มันจะมีฝั่งสั้นกับฝั่งยาวนะครับ นี่นะครับ ตัวยาว ก็ใช้ตัวยาวจุ่มลงไปในถังน้ำมันนะครับ จุ่มลงไปเลยนะครับ ถึงแล้วนะครับ ก็ทำการ กดขวดนะครับ บีบขวดนะครับ มาแล้วนะครับ เห็นไหม โดยการที่เราไม่ต้อง แค่บีบขวดนะครับ น้ำมันก็จะมาเอง จะเต็มแล้วนะครับ จะเต็มแล้วเราก็ ยกสายฝั่งนี้ขึ้นนะครับ น้ำมันก็หยุดไหลนะครับ เรียบร้อยครับ แค่นี้เองนะครับ แป๊บเดียว เราไม่ต้องออกแรงยกนะครับ ยกนี้มัน ถังใบนี้มันหนักนะครับ ยกยังไงก็ ยกหนักนะครับกว่าจะเติมเต็มเสร็จ วันนี้ก็รีวิวคลิปสั้นๆนะครับในการเติมน้ำมันเข้า ถังโดยที่ไม่ต้องใช้ปากดูด จากสายยางครับมีสายยาง เราก็ไม่ต้องใช้ปากดูดนะครับ เราก็ทำการใช้ พกไปได้ครับพกไปไหนมาไหนได้พกติดกับ ตัวรถก็ได้พกติด รถ ไปเลยก็ได้ครับ เนี่ย อันนี้ผมก็จะ เอาไปดูดเวลาน้ำมันเครื่องนี้หมดผมก็ดูดจากถัง นะครับมาใส่ แล้วก็เอาถังวางข้างบนนี้ก็ได้ครับ วางข้างบนนี้ก็ได้ แล้วก็เปิดฝาแล้วก็กดใส่ถังโดยที่เราไม่ต้อง ยกนะครับบางทีบางครั้งก็ยกนี้หกนะครับ น้ำมันหก ไงก็อย่าลืม ฝากทางช่องด้วยนะครับช่องศักดิ์ นรินทร์นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปครับขอบคุณและสวัสดีครับ